เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แถลงข่าวเปิดตัวโครงการ Amazing Thailand NFT Season 3 เปิดมิติการท่องเที่ยวโลกจริงผสานเทคโนโลยี Blockchain ต่อยอดแนวคิด From NFT to Trip ชวนเดินทางสะสมชิ้นงานศิลปะ NFT ตามสถานที่ท่องเที่ยว 40 แหล่งจาก 5 ภูมิภาคทั่วไทย รับสิทธิประโยชน์จากพันธมิตรที่มีมากกว่าที่เคย พร้อมจัดกิจกรรม NFT Community Meet Up เชิญเครือข่ายนักท่องเที่ยวผู้ถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลร่วมเสวนาแลกเปลี่ยนความสนใจเกี่ยวกับการสะสม NFT เพื่อการท่องเที่ยว
ก็กิจกรรมในวันนี้นะคะก็เป็น Amazing Thailand NFT Season 3 ค่ะ ซึ่งจากความสำเร็จของ Amazing Thailand Season 1 Season 2 ที่มีคน เดินทางแล้วก็เก็บสะสมไปกว่า 40,000 รายนะคะ ตอนนี้ก็เป็นซีซั่น3 ซึ่งเราบรรจุแหล่งท่องเที่ยวไว้ทั่วประเทศใน 5 ภูมิภาคจำนวน 50,000 ชิ้นงานนะคะ ใน 40 แหล่งท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็มีพันธมิตรที่จะร่วมให้สิทธิประโยชน์มากกว่า 70 แห่งค่ะ ในวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางเก็บสะสมมาเป็นตัวอย่างนะคะ ก็ได้มาเล่าประสบการณ์ในการเก็บสะสมในซีซั่น1ซีซั่น2ค่ะ ซึ่งโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องเดินทางและใช้จ่ายจริงๆนะคะ ถ้าไม่เดินทางก็ไม่สามารถที่จะรับ NFT ได้ค่ะ ในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันยักษ์แล้วก็เดินทางเช็คอินเนี่ยง่ายสะดวกสบายมากเลยนะคะ แล้วก็ตามคอนเซปต์ยิ่งเที่ยวยิ่งได้นะคะ Travel to Earn ค่ะ ความพิเศษของซีซั่นนี้คือมีจำนวนแหล่งท่องเที่ยวมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มีจำนวนพันธมิตร มากขึ้น แล้วในส่วนของการที่จะเข้าไปใช้สิทธิประโยชน์เราแยกเป็น 5 ประเภทนะคะ มีทั้ง ช้อปปิ้งอาหาร แล้วก็ กีฬาสปานะคะ แล้วก็ที่พักค่ะ accommodation ค่ะ คือความคาดหวังในซีซั่นนี้เราจะมี 50,000 ชิ้นงานนะคะ ศิลปะ โดยที่ไม่มีชิ้นงานที่ซ้ำกันเลย ทุกชิ้นจะมีความแตกต่างกัน นักท่องเที่ยวจะต้องใน 50,000 เนี่ยก็คือทุกคนต้องเดินทางค่ะ ถ้าไม่สามารถที่จะได้รับง่ายๆ โดยที่ไม่เกิดการเดินทางค่ะ แล้วก็ 50,000 คนครั้งเนี่ยหมดแน่นอนค่ะ คือ 50,000 ชิ้นงานก็คือ 50,000 คนครั้งนะคะ ก็ โดยเฉลี่ยการเดินทางครั้งหนึ่งก็ 5,000 ถึง 8,000 บาท การท่องเที่ยวในประเทศค่ะ ประมาณ300 ล้านค่ะนะคะ ก็ขอเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวนะคะ เดินทาง ท่องเที่ยวแล้วก็อย่าลืม เช็คอินแล้วก็เก็บสะสม NFT ซึ่งในอนาคตเนี่ยนะคะ สามารถที่จะสร้างมูลค่าได้ โดยที่เราไม่รู้ว่ามูลค่าเท่าไหร่และในท้องตลาดตอนนี้ที่ทราบข่าวกันมามีการซื้อขายภาพแหล่งท่องเที่ยวไป ตั้งราคาอยู่ที่ 30,000 บาทค่ะและในภาพแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยนอกจากที่จะให้ทุกคนเห็นภาพแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยแล้วเรายังมีคำอธิบายภาพว่าภาพแหล่งท่องเที่ยวนี้อยู่ที่ไหน จังหวัดอะไรนะคะมีความสำคัญอย่างไรอันนี้ก็เป็นที่จุดขายที่ว่าทุกท่านเนี่ยเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยร่วมกันค่ะ